อย่าบล็อกมากใช้ไหล่ดู ต้องใช้ไหล่บิด
หาทางเจาะให้ได้กี้
ยืนเฉียงยืนเฉียง
เวทีกลาง
พลิกออกต่อยด้วยคนต่อยพลิกออกต่อยด้วย ไม่ถอยมากคนหลบไม่ถอยมากใช้ดันใช้ติดหลบอยู่ใกล้ กล้าต่อย คนต่อยต่อยเยอะคนถอยกล้าเล่น
ขอมือหน่อยพี่จะไปใส่เพลง จะไปใส่เพลงพี่ตูนบอดี้สแลม เออยังไงก็ได้ เดินเลย เดินเดินมาเลย เดินมาปกติเลย โอเค เยี่ยมเยี่ยม ดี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  สวยครับสวย จากการกลับมาวันนี้ครับ กลับมาดูนักมวยที่ซ้อมเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับ
ก็แน่นอนเราสองเดือนมาแล้วนะความแข็งแกร่งการอะไรก็การคุมน้ำหนักมันก็อยู่ในอยู่ในวิสัยอ่ะอยู่ในวิสัยที่โค้ชก็วางนะ ทีนี้ก็เรื่องความแข็งแกร่งผมเชื่อว่าตอนนี้สภาพนักมวยเนี่ยแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะต้องรักษาความอันนี้แหละความฟิตความอะไรไว้ส่วนโปรแกรมการแข่งขันจะเป็นยังไงก็ค่อยว่ากันนะครับทีนี้เราก็อย่างที่บอกแล้วเราจะจัดให้มีการประลองกับพวกมวยอาชีพอะไรซึ่งซึ่งเขาก็ยินดีนะยินดีที่จะมามาช่วยนะครับก็ผมคิดว่ามันก็ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนะมวยอาชีพเองมาต่อยกับน้องๆซึ่งมวยสมัครเล่นมันก็คนละสไตล์กัน เขาเขาก็ยินดีนะครับ
นี่ครับ แล้ว มีอะไรอีกไหมครับ
ก็เบื้องต้นนี้นะในชั้นนี้โอลิมปิก ไอ โอ ซี เองก็ยังยืนยันนะว่าโปรแกรมเอ่อการคัดเลขเนี่ยก็ยังเหมือนเดิม เวลาก็ยังยืนยันเหมือนเดิมส่วนเลขสองนะสถานที่ก็ วันเวลาเดิมนะแต่สถานที่ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งซึ่งทางโอลิมปิกไทยก็เสนอตัวเป็นเพื่อเป็นเจ้าภาพด้วยนะ
ครับ
ก็เขาก็บอกว่าในชั้นนี้ก็ยังยืนยันว่าเป็นเป็นกำหนดการเดิมนะถ้าเปลี่ยนแปลงที่สถานที่อะไรก็จะให้พิจารณาประเทศไทยเรื่องเป็นก็เป็นเป็นเรื่องที่ดีนะว่าเราก็พร้อมเราก็พร้อมที่เพราะว่าบ้านเราสถานการณ์โควิดอะไรก็ค่อนเป็นที่น่าไว้วางใจนะ
ครับจากสี่ที่นั่งอะ
ก็ดีครับ
ก็ตอนนี้ได้ข่าวว่าสมาคมจะจัดเอา นักมวยอาชีพมวยสากลอาชีพนะครับมาประลอง มาลงนวมให้กับนักมวยทีมชาติไทยครับผมก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับเพราะว่าเราซ้อมอย่างเดียวเนี่ยไม่มีแมตช์แข่งขันเนี่ยมันก็เหมือนกับ เหมือนกับน้ำเต็มแก้วครับมันมันไปไหนต่อไม่ได้ก็ถ้ามี แมตช์ทัวร์นาเมนต์ที่อ่ะอย่างน้อยๆเป็นนักมวยอาชีพที่ไม่ใช่นักนักมวยสากลสมัครเล่นที่ซ้อมอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับผม
อีกบรรยากาศหนึ่งคือตอนนี้ครับ
ครับ
เฮดโค้ชอย่างฮวนไม่อยู่
ฮะ
ครับ มีผลอะไรไหมใครดูแลแทนโปรแกรมเป็นไงบ้าง
ครับผมตอนนี้ก็เป็นพี่กำมนิดครับดูดูแลแทนฮวนอยู่ครับผมก็โปรแกรมก็เหมือนเดิมครับ น่าจะเป็นโปรแกรมจากฮวนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับแล้วก็พี่แซมก็ เอามาปรับใช้ให้กับนักกีฬาตอนที่ฮวนยังไม่อยู่ครับผมก็ยังซ้อมปกติครับ
ตัวเองลุ้นยังไงบ้างครับโอลิมปิกข่าวมีบ้างไม่มีบ้างอะไรยังมั่นใจ
ก็ ครับผมยังคือยังอยากให้ยังยังอยากให้มีอยู่ครับเพราะว่าเป็นโอลิมปิกครั้งสุดท้ายแล้วครับผมก็ ก็ยังภาวนาให้ให้ให้จัดอยู่ครับผมฮะ
ไม่ได้
อ่าคือหลักๆเลยเนาะก็อ่าจะเน้นเป็นเป็นเป็นคนไทยมากกว่าซึ่งซึ่งมาลงนวมมาอะไรคือทางโค้ชแซมแล้วก็ปรึกษาทางนายทางท่านสมชายเพราะว่าจะให้มีนักมวยอาชีพมาลงนวมเพื่อเสริมสมรรถภาพของเรา แล้วเหมือนให้มันเหมือนเป็นให้มันแข่งจริงกันกันซะมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นอ่าการดาวเวทลดน้ำหนักเราด้วย อย่างหนึ่งเราก็ได้ทำน้ำหนักเวทให้อยู่ใกล้ๆรุ่นตัวเองมากที่สุด แล้วก็ผมว่าเป็นการดีนะซึ่งทั้งมวยอาชีพทั้งมวยเราจะได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันด้วย ไม่ว่าจะเป็นอ่าพี่แหลมที่เขาจะมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้รู้ว่าข้อดีของเขาอยู่ตรงไหน ข้อเสีย ของเขาอยู่ตรงไหน อะไรอย่างเงี้ยคือต่างคนต่างแลกเปลี่ยนความคิดเห็นผมว่าไม่ว่าจะเป็นทางพี่แหลมแล้วก็ทางทีมชาติก็จะได้ท่านจะได้ทั้งสองฝ่ายการลงนวมจะได้ทั้งสองฝ่ายแน่นอน
ซ้อมไม่มีรายการต่อยเป็นไงรู้สึก
อ่าถามถามว่าฝึกซ้อมมีอะไรกันคือพวกเราเตรียมเตรียมพร้อมเต็มร้อยอยู่แล้ว ซึ่งสมาคมอ่ามวยสากลสมัครเล่นเราก็อ่าดูแลเต็มที่ไม่ว่าจะเป็น ทุกๆอย่าง